อูเดย์ ฮุสเซน บุตรชายคนโตของซัดดัม ฮุสเซน ผู้นำเผด็จการแห่งอิรัก ถูกกล่าวขานถึงความโหดร้ายและความอำมหิต เขามักขับรถสปอร์ตออกไปลักพาตัวผู้หญิงที่เขาพอใจมาทำร้ายร่างกายและจิตใจ หากผู้หญิงไม่ยอม เธอจะต้องพบกับความตายอย่างทรมาน เหตุการณ์ที่ทำให้อูเดย์โด่งดัง คือการถูกเชิญไปงานแต่งงานของนายทหาร แต่เขากลับถูกใจเจ้าสาว จึงให้ลูกน้องพาเธอมาข่มขืนในงานแต่งงานของเธอ จนเธอตัดสินใจกระโดดตึกตาย ในอีกเหตุการณ์ เขายิงนายทหารเพียงเพราะลืมทำความเคารพอูเดย์ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมนายคามานฮานาจิโอ บอดี้การ์ดส่วนตัวของซัดดัม โดยใช้มีดสเต็กฟันแทงจนไส้ทะลักกลางงานเลี้ยง อูเดย์เคยได้รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งอิรัก ซึ่งกลายเป็นนรกของนักกีฬา หากนักกีฬาทำผลงานได้ไม่ดี พวกเขาจะถูกทรมานด้วยวิธีโหดร้าย เช่น ถูกซ้อม ถูกเฆี่ยนตี หรือแม้กระทั่งถูกสุนัขและลิงฉี่รดหน้า พฤติกรรมโหดร้ายของอูเดย์ทำให้เกิดการลอบสังหารเขาอยู่บ่อยครั้ง ในที่สุดอูเดย์ก็ถูกยิงโดยลาติดยาเฮีย เพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขาที่ทนพฤติกรรมของอูเดย์ไม่ไหวกระสุน 8 นัดเข้าสู่ร่างกายของอูเดย์ทำให้เขาไม่สามารถเดินได้อีกต่อไปในวันที่ 22 กรกฎาคม 2003 อูเดย์และน้องชายของเขาถูกยิงเสียชีวิตในการบุกโจมตีของกองทัพสหรัฐ เป็นการปิดฉากตระกูลฮุสเซนลงอย่างสิ้นเชิง ความโหดร้ายของอูเดย์ยังมีอีกมาก นี่เป็นแค่ส่วนน้อยนิดที่วันนี้มาเล่าสู่กันฟัง